ทิม เจ๊ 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 อาเจ๊ เจ๊ เจ๊ อาเจ๊ เจ๊ เจ๊ อาเจ๊ เจ๊
น้อย ตัวน้อย
มันว่า
ตัวน้อย
หืม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยแล้วเป็นหนาทั้งสันนั่นเยอะจะเป็นหนาทั้งสันนั่นเอ้ยเป็นหนาทั้งสันเต ยืด ยืด หนาทั้งสันเต
เห็นยายไข่บ่ลูก
ที่ ที่ ที่หนาทั้งสัน
เห็นยายไข่บ่หืมหืม
ฮะ ที่หนาทั้งสันเต เอ้ยเอาค่อยๆจะกัน
ก็ไปจะกลับแน่น้อย ก็ไปแช
แล้วก็แจ๊กนะ
ก โอ้ยหาวแล้วเฮ็ดจังไหนที่นี่ว่ามันอยากนอนเต
กูสร้างหมาค่ะที่ว่าซื้อเกิดหมาหลายโพด
้ อืม
จะมันเฮ จะมันเฮ
อืม
เนี่ยจะมันเฮจิเขาก็นะก็นะ เขามันเฮจะมันเฮเดินเจ้ จะมันเฮ จะมันเฮจะมันเฮ แต่ที่มาซื้อก็ยังหมากัด หมาหลายตัวโพด
เฝ้าไปเด้มันสิมาเด้วะเนี่ย
เด้อเด้อ แล้วก็เด้อแล้วก็เด้อ บาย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  ไปมาถึงเฮมาถึงเฮมาถึงเฮเอามาถึงเฮไว้ตื่นไว้ มาถึงเฮมาถึงเฮมาถึงเฮ
ตื่นไกล ให้ใครหูจักหอดบายบายก่อน อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 
บายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาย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 
ใช่ลูก เฮ้ย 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 ทับทิมเอ้ย ทับทิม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 เอ้ย ทับทิม ทับทิม ทับทิมเอ้ย ทับทิม ทับทิมเอ้ย ทับทิมเอ้ย ทับทิม ทับทิมเอ้ย โอ้ย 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 อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย โอ้ย อือ อือ อือเย็นบ่ลูกหลานเย็นบ่ เย็นบ่ ฮะ เอ้ย